ดีครับ ท่านผู้ชม ที่เคารพ ชาวจังหวัดนครราชสีมา ผมนายวินัยศิลาเริงผอ.ข่าวพลังไทยทีวีนิวและท่านข่าวการเมืองทีวีนิวออนไลน์ และนายกสมาคมหนังสือพิมพ์สื่อสารมวลชนนครราชสีมาครับ วันนี้มีข่าวการประชุมหัวหน้าส่วนจังหวัดนครราชสีมาหรือเรียกว่าประชุม ประจำเดือนกรมการจังหวัดนครราชสีมา นะครับก็มี เรื่อง ของท่านผู้ว่าชัยวัฒน์ ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาซึ่ง ท่านเปิดการประชุม หัวหน้าหน่วยงานที่ได้รับคำฟัง ถึงการที่จะเข้า สู่ระบบ สุขภาพก็เรียกว่า เป็นการที่จะให้ดูแลในการ ลด นะครับเบาหวานความดัน ซึ่ง มีการขับเคลื่อนนะครับส่งเสริมสุขภาพ นะครับให้ ชาวโคราช ที่ ได้ มีการจะเกิดปัญหาความดันเบาหวานเรื้อ โรคต่างๆโรคเรื้อรังต่างๆเนี่ยซึ่งท่านผู้ว่าเป็นห่วงมาก นะครับซึ่งแต่ละปีนะครับที่จะท่านผู้ว่าจะให้นะครับการเปลี่ยนพฤติกรรม ในการใช้ชีวิตอย่างเหมาะสม ถึงให้ความรู้เกี่ยวกับการ เกี่ยวกับ ควบคุม ลดน้ำตาลในเลือดและลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงและโรคเรื้อรังต่างๆซึ่ง ปัญหาเหล่านี้ นะครับ เป็นการที่ อยากจะให้พี่น้องชาวโคราชนะครับ ลดน้ำหนักให้ได้ถึงหนึ่งล้านกิโลกรัม ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ซึ่งท่านผู้ว่าก็จะเน้นนะครับจะพูดถึงเรื่องความที่เรานะครับเกิดอาการกินกินไม่หยุดปากเขาเรียกว่ากินแล้วกินเพื่อ อ่าอยู่รอดหรือเพื่อสุขภาพ ดังนั้นการกินเนี่ยฮะก็ต้องระมัดระวังนะครับเหมือนผมเนี่ยอ้วน อ้วน กินทุกอย่างนะครับจึงเกิดความอ่า เกี่ยวกับความดัน เบาหวาน ซึ่งท่านผู้ว่านี้ท่านก็เลย ตั้งเป้าหมายนะครับซึ่งตอนนี้ ผู้ป่วยโรคเบาหวานเนี่ยเกือบหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกว่าซึ่งมีแนวโน้ม มากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นจึงอยากให้ความรู้แก่ประชาชนที่จะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นทุกปีจึงขับเคลื่อนอย่างจริงจังซึ่งเราอยากจะเป้าสู่เป้าหมายเพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีปลอดภัยจากโรคโดยเฉพาะโรคไม่ต้องติดต่อเรื้อรังนะครับอยากให้ท่านนะครับได้รับประทานอาหารนะครับทานผักสักสี่กิโล นะครับซึ่งเป็นผักที่ทานแล้วช่วยเพื่อสุขภาพที่ดีท่านผู้ว่าห่วงจริงๆฮะ ท่านจะเน้นเรื่องนี้ตลอดนะครับการประชุมในการที่ท่านออกนายสุผลติยานันท์หรือผอ.สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย ท่านก็พยายามที่จะลงพื้นที่บอกชาวบ้าน นะครับว่าเราต้องห่วงสุขภาพเพราะอย่างนี้มันเป็นอย่างไรที่กับผู้ที่ได้เกิดปัญหาโรคเหล่านี้มากขึ้นทุกทุกๆปี นะครับแล้วก็อยากให้มีการลดน้ำหนักให้ได้ถึงหนึ่งล้านกิโลกรัมซึ่งท่านผู้ว่าก็พยายามเน้นนะครับก็เลยอยากจะฝากท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับได้ ประสานงานในครอบครัวให้ท่านเนี่ย ได้มีสุขภาพที่ดีให้มีการรับประทานผักนะครับแล้วก็เลยอยากจะบอกขอบคุณท่านนะครับที่ห่วงใยพวกเรา วันนี้ก็เลยมีการจัดมอบการยกย่องชูเกียรติให้กับข้าราชการ พลเรือนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็โดยมีผู้ว่าการท่านได้มอบนะครับให้แก่ผู้ทำความดียกย่องเชิดชูซึ่งจะมีข้าราชการสังกัดโครงการในพื้นที่จังหวัดนะครับได้รับ ยกย่องเชิดชูเกียรติแล้วก็มอบโล่เชิดชูเกียรติยกย่องคนดีศรีจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งก็ วัฒนธรรมได้จัดให้ มอบให้แก่ผู้ ได้รับสิ่งดีๆสี คนดีคนจังหวัดของรายด้วยกันนะครับ นอกจากนั้นก็มอบประกาศเกียรติคุณศูนย์อปพรดีเด่น นะครับหัวหน้าศูนย์แล้วก็อปพรเนี่ยนะครับ
นครราชสีมาตามหลักเกณฑ์และแนวทางการคัดเลือกคนดีศรีจังหวัดซึ่งผู้ที่ได้รับการคัดเลือกจะได้รับโล่เชิดชูเกียรติจากนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีบัดนี้การดำเนินการได้เสร็จสิ้นแล้วจังหวัดนครราชสีมามีผู้ได้รับการพิจารณาคัดเลือกเป็นคนดีศรีจังหวัดจำนวนสองรายเพื่อเป็นเกียรติและขวัญกำลังใจขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้มอบโล่ยกย่องเชิดชูเกียรติให้ผู้ได้รับการ
อปพร ในระดับจังหวัดนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดี นะครับให้กับทั้งหมดสี่รายด้วยกันนอกจากนั้นก็ยังมอบเกียรติบัตรให้ผู้ที่รับรางวัลและสถานศึกษา การแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติครั้งที่สามสิบและมอบเหรียญรางวัลและเกียรติบัตรสำหรับผู้ที่รับคะแนนสูงสุดของจังหวัดนครราชสีมาจำนวนสิบสามรายด้วยกันนะครับนั่นคือแรงงานฝีมือแรงงาน ครับก็ได้ ได้มีการมอบให้ผู้ที่มีคะแนนสูงสุดนอกจากนั้นมอบประกาศนียบัตรยอดผลิตภัณฑ์โอท็อปเด่นจังหวัดเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับเรียกว่าเป็นของจังหวัด ดีเด่นเชิดชูของจังหวัดทีเดียวเลยครับซึ่งก็มีการให้แก่ผู้ประกอบการโอท็อปที่ได้มีการคัดสรรจำนวน ยี่สิบห้า กลุ่มและต่อรายด้วยกัน นะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้สัมผัสแล้วก็ได้พบผู้ประกอบการและผู้ผลิตภัณฑ์นะครับเซรั่ม ซึ่งก็เธอผู้นี้เป็นคนจังหวัดปักธงชัย นะครับก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะตอนนี้มีการโฆษณาทางออนไลน์เยอะแยะเลยนะครับไม่ได้ ตรวจสอบแต่วันนี้ถือว่าเป็นการผ่านผ่านนะครับและโดยเฉพาะผัดหมี่โคราช ซึ่งเราก็ได้พบเธอนะครับเป็นคนโนนสูงนะครับเป็นเขตพื้นที่บ้านเดียวกับคนที่เราเป็นศิษยานุศิษย์ครูบากฤษณะซึ่งท่านก็เธอก็ได้ทำป่าการคัดสรรโดยเฉพาะมีทั้งรองมีชนะเลิศหนึ่ง สอง สามตามลำดับนะครับของหมี่โคราชก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่ได้รับโล่นะครับนอกจากนั้นก็ยังได้มีการมอบใบประกาศแก่หน่วยงานดีเด่นด้านการส่งเสริมและสนับสนุนและให้สวมผ้าไทย ตามโครงการสืบสานอนุรักษ์ศิลปะผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดินสามรายด้วยกันคือชุดที่เรายังดำรงให้กับคนที่มีการผลิตภัณฑ์ผ้าถิ่นผ้าไทยต่างๆที่มีออกรูปแบบต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการตั้งรางวัลให้กับคนที่ได้พัฒนาเรื่อยไปเป็นผลิตภัณฑ์ของชาวอีสานและหรือว่าที่เขากำลังนิยมแต่โคราชต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับนอกจากนั้นวันนี้ก็ยินดีต้อนรับ ผู้หน้าหน่วยงานที่เข้ามาประจำการนั่นก็คือนายประเสริฐศักดิ์สว่างเนตรก็ได้เป็นตำแหน่งอัยการผู้เชี่ยวชาญสำนักงานอัยการเขตห้ามาประจำนครราชสีมานะครับนายมนตรีปริปักษ์จำนนนะครับตำแหน่งอัยการจังหวัดศาลแขวงนครราชสีมาก็ประจำอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานายประนันหารโสภาวันกุลก็ได้ตำแหน่งรักษาการในตำแหน่งอัยการจังหวัดเดิม
จังหวัดนครราชสีมาขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาข้าวไรซ์เบอร์รี่
ครับเรื่องของน้ำประชาชนเลยนะ เอ่อยินดีด้วยนะครับ
การโอท็อปเป็น
ศาลคดีเยาวชนจังหวัดราชสีมานะครับครอบครัวจังหวัดราชสีมาก็มาประจำอยู่จังหวัดราชสีมาซึ่งเดิมแล้วอัยการจังหวัดประจำอัยการสูงสุดสำนักงานอัยการจังหวัดสีคิ้วย้ายมาอยู่โคราชนะครับส่วนนายอนันต์นายอานนท์แสงอารยกุลนะครับตำแหน่งรักษาการในตำแหน่งอัยการจังหวัด จังหวัดนะครับซึ่งคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและบังคับคดีในจังหวัดราชสีมาท่านก็มาประจำการที่โคราชซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่หน่วยงานหัวหน้าหน่วยงานทุกท่านที่เข้ามาประจำการวันนี้นะครับซึ่งก็มีนายเล็กหอมละไมตำแหน่งรักษาการในตำแหน่งอัยการจังหวัดพิมายซึ่งเดิมก็อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือกฎหมายบังคับคดีก็ได้ย้ายมานะครับจากชัยภูมิมาโคราชนายสุภโชคเนตรนิยมตำแหน่งรักษาการในตำแหน่งอัยการจังหวัดสีคิ้วปากช่องนะครับเป็นตำแหน่งที่นี่จากเดิมอัยการจังหวัดคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์จากเพชรบูรณ์ก็ย้ายมาอยู่โคราชนะครับพันตำรวจโทประสงค์สุขเกษมตำแหน่ง ได้รับตำแหน่งอัยการจังหวัดสีคิ้วจากที่เดิมอัยการจังหวัดสิงห์บุรีโอ้อยู่ไกลเหมือนกันนะครับสิงห์บุรีก็ย้ายมามาโคราชนางราตรีเอียดคงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติคุมประพฤติจังหวัดราชสีมาจากตำแหน่งเดิมผู้อำนวยการการส่งเสริมที่ คุมประพฤติที่จังหวัดสตูล จากสตูลมาสู่โคราชนะครับ แล้วก็นางสาวนภาเพ็ญศรีศักดิ์ตำแหน่งผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานห้านครราชสีมาจากตำแหน่งเดิมผอ.กองส่งเสริมและพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับก็ย้ายมาอยู่โคราช ส่วนนายปิยรัตน์ทองใหม่ตำแหน่งรักษาการแทนเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดราชสีมานะครับตอนนี้เป็นเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดนะครับรักษาการแทนอยู่ซึ่งจากที่เดิมแล้วเป็นที่ดินจังหวัดนครจากสาขาโนนไทยย้ายมาโคราชในเมืองก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับดังนั้นวันนี้ วันนี้เราอยากจะฟังท่าน นายแพทย์ชลสิทธิ์ ไพพงศ์ผอ.โรงพยาบาล มหาราชนครราชสีมาวันนี้ท่านได้เข้ามาร่วมประชุมแล้วก็อยากจะแนะนำได้รับโครงการแล้วก็จะปรับปรุงย้ายผู้ป่วยนะครับเดี๋ยวให้ท่านได้ฟังจากพ่อหนุ่ม หล่อของโคราชเป็นผู้ที่ มี การเสนอนโยบายต่างๆที่จะมีการประชุมครม.สัญจรในเร็วๆนี้แล้วก็ได้มีการกล่าวในที่ประชุมนะครับว่าจะเกิดปัญหาต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องย้ายผู้ป่วยอย่างไรเดี๋ยวฟังดูนะครับฟังดูเลย
กว่าล้านรวมทั้งสิ้นเนี่ยสี่พันกว่าล้านนะครับแล้วก็ในโครงการ เอ ดี บี เนี่ยก็จะมีอีกตึกหนึ่งก็คือเป็น หอพักนะครับสำหรับแพทย์สามร้อยห้าสิบสองยูนิตนะครับอีกห้าร้อยกว่าล้านครับก็รวมทั้งสิ้นนี่ก็สี่พันหกร้อยล้านครับซึ่ง ในตัวแบบของอาคารตอนนี้ก็ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ มันจะมีการแก้แบบนิดๆหน่อยๆครับแล้วก็จะเข้าครม.อีกรอบนึงก็คือประมาณปลายเดือนพฤษภาคมที่ถึงนี้นะครับ สำหรับโครงการเอ่อ เอ ดี บี หรือว่าเงินกู้นะของ เอ ดี บี เนี่ยมันไม่ได้เฉพาะมีเฉพาะของมหาราชเท่านั้นนะครับแต่ประกอบด้วยอีกห้าโรงพยาบาล ในในในประเทศนะฮะมีอีกห้าโรงพยาบาลก็คือมีนครพิงค์มีมการักษ์มีนครสวรรค์มี พระปกเกล้าจันทบุรีรวมทั้งเราด้วยทั้งหมดห้าห้าโครงการนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เข้าครม.อีกรอบประมาณพฤษภาที่ถึงนี้แล้วก็ถ้าไม่มีปัญหาจากการอนุมัติหรือว่าอะไรที่เนี่ยก็จะดำเนินการเข้าสู่ เรื่องของการ หาผู้รับจ้างที่มาดำเนินการต่อไปซึ่งคาดว่าน่าจะลงนามเร็วที่สุดนี่คือประมาณปลายปีนะครับ สำหรับสำหรับการโครงการ เอ ดี บี ของโรงพยาบาลมหาราชเนี่ยครับ ซึ่งในอาคาร ศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์เนี่ยนะที่ก็จะประกอบด้วยทั้งส่วนที่เป็น ตึกอุบัติเหตุฉุกเฉินนะฮะซึ่งตอนนี้เราใช้เป็นประเทศที่อยู่ทางด้านหลังของมัน ตรงนี้มีทั้งอุบัติเหตุฉุกเฉิน มีห้องผ่าตัดห้าสิบสองห้องมีเรื่องของการศูนย์หัวใจนะครับรวมทั้งแลบต่างๆรวมทั้งหอพักผู้ป่วยรวมทั้งอาคารพิเศษทั้งสิ้นนะครับก็จะรวมทั้งสิ้นอยู่ประมาณเกือบๆพันกว่าเตียงที่อยู่ด้านบนของตึกสิบแปดชั้นนะฮะซึ่งในส่วนของโรงพยาบาลมหาราชเองพอโครงการนี้เสร็จสิ้นคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จในปลายปีเจ็ดหนึ่งหรือไม่ก็เจ็ดสองนะฮะก็จะดำเนินการย้ายตึกเดิมที่อยู่เดิมให้ขึ้นตึกนะซึ่งตอนนี้ทางโรงพยาบาลมหาราชก็ต้องเตรียมประชุมนะครับว่าตึกไหนหรือว่าแผนกไหนที่ควรจะต้องย้ายขึ้นรวมทั้งต้องเสนอแผนนะครับการลงทุน ครุภัณฑ์หรือว่างบประมาณต่างๆที่จะต้องเตรียมในปีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองต่อไปในอนาคตนะครับ สำหรับอาคารนี้เป็นอาคาร สูงนะฮะสิบแปดชั้นนะครับซึ่ง จะบริการนะไม่เฉพาะ คนไข้ที่อยู่ในจังหวัด นครราชสีมาเท่านั้นนะครับเรายังยังเป็นศูนย์ที่รับส่งต่อจากสี่จังหวัดข้างเคียงด้วยนะครับทั้งบุรีรัมย์สุรินทร์แล้วก็ชัยภูมินะครับซึ่ง ผมคิดว่านะครับตึกนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำให้บริบทของการบริหารจัดการ ในภาพรวมของจังหวัดเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปมากนะครับเพราะว่าผมก็ให้โจทย์ว่าจริงๆโรงพยาบาลมหาราชมันไม่ควรจะใหญ่ไปกว่านี้นะครับเราก็ควรจะต้องเปลี่ยนความเชี่ยวชาญรวมทั้งเรื่องของ facility ต่างๆที่เปลี่ยนไป นะแล้วก็ ในส่วนของโรงพยาบาลเครือข่ายที่อยู่กับข้างข้างเราเนี่ยเราก็จะต้องมาดูว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตของมหาราชเนี่ยอะไรที่เครือข่ายหรือว่าโรงพยาบาลที่อยู่รอบข้างเนี่ยสามารถดำเนินการได้เราก็จะชวนแนะให้เครือข่ายของเราโตไปกับเราไม่ว่าจะเป็นเทพรักษ์ไม่ว่าจะเป็นบัวใหญ่หรือว่าบริการที่ใหม่เนี่ยควรจะโตไปหนักแต่ของเขาเนี่ยนะครับส่วนของอะไรที่โรงพยาบาลเครือข่ายโรงพยาบาลจัดการไม่ก็โรงพยาบาลมหาราชก็ต้องดูแลครับอย่างเช่นว่าคนไข้มะเร็งคนไข้หัวใจนะเปิดได้ใหญ่ตรงนี้ต้องดูที่มหาราชครับแล้วก็ในอนาคตในเรื่องของ ห้องพิเศษเนี่ยต้องมากขึ้นกว่าเดิมครับเพราะว่าผมให้โจทย์ได้จริงๆมหาราชจะดูคนไข้เป็นคนไข้ในเมืองนะครับส่วนโคราชที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเราจริงเป็นคนไข้ในเมือง นะครับแล้วก็หรือไม่ก็ชานเมืองนะไม่ใช่ชนบทนะครับเพราะฉะนั้นตัวของมหาราชเองก็ควรจะต้องปรับเปลี่ยนหน้าตา แล้วก็ในส่วนของตึกของ พี ที ยู ท่านที่ว่าศูนย์ บริการชุมชนเนี่ยในในสี่เมืองเนี่ยก็เปลี่ยนไปทำเหมือนคล้ายๆ โอ พี ดี ที่ที่ดีที่มีทั้งมีเอ็กซเรย์มีเจาะเลือดให้เสร็จสิ้นด้วยทั้งที่ในอนาคตเนี่ยของโรงพยาบาลมหาราชก็จะเปลี่ยนไปในประมาณนี้ครับก็ คาดว่านะครับ ตอนนี้วันที่สิบเก้ามีนาที่ผ่านมาเนี่ยทาง ทีมผู้ให้เงินกู้หรือว่าทางธนาคาร อี ดี บี ได้เข้ามาดูพื้นที่แล้วก็เห็นเรามีการปรับปรุงแล้วก็มีการจัดเตรียมพื้นที่ที่จะรองรับสิ่งนี้เกิดขึ้นอยู่นะครับแล้วก็ใน วันที่เจ็ดพฤษภาคมนะทางคณะกรรมการตรวจและประเมินผลของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะเดินทางเข้ามาในพื้นที่เพื่อติดตามความก้าวหน้าของโครงการนี้อีกครั้งหนึ่งครับก็ขออนุญาตนำเรียนที่ประชุมครับ
ขอบคุณที่ว่าอีกพันเตียงนี่หมายว่า และไอ้เตียงเดิมเราที่ว่าในระบบละพันสามแต่ตัวจริงตอนนี้พันหกเนี่ยเราว่าเราเพิ่มอีกหนึ่งพันเป็นสองพันหกใช่ไหมคุณหมอหรือหรือไม่ใช่
ไปถึงงบประมาณใช่ไหม
หมายว่าที่บอกว่าจะย้ายไอ้ โครงการเนี่ยที่ทำเป็นเงินกู้ เอ ดี บี อาคารเอ่อ อาคารเอ่อศูนย์ความเป็นเลิศเนี่ยที่ว่าอีกพันเตียงเนี่ยหมายว่าของเดิมแล้วเรามีพันสามเราเพิ่มอีกหนึ่งพันใช่ไหม
ไม่ครับคือหมายว่าจริงๆในอนาคตเนี่ย เอ่อพอมีขึ้นต่อพันกว่าเตียงเนี่ยแผนกที่เกิดควรที่จะขึ้นควรจะเป็นแผนกอะไรภาควิชาย้ายขึ้น จริงๆถ้าไปดูในโครงสร้างเนี่ยจะแบบว่าจริงๆเนี่ย หลายๆแผนกหลายๆภาควิชาเนี่ยอยู่ในตึกเก่ามากครับบางตึกเนี่ยอายุเนี่ยยี่สิบเกือบสามสิบปีแล้วครับแล้วก็บางตึกเนี่ยมันมีการร้าวร้าวให้เห็นคือคือร้าวก่อนแผ่นดินไหวนะแล้วก็เราไม่ได้ใช้ตึกนั้นเรียบร้อยแล้วซึ่งผมคิดว่าพอภาควิชาไหนที่ย้ายขึ้นเนี่ยตึกเก่าๆนี่ก็เริ่มวาง master plan ใหม่ แล้วก็ตึกเก่าตึกโบราณจะเริ่มเริ่มโดนทุบออกไปและเพื่อพื้นที่บริหารจัดการใหม่รวมทั้ง มีการบริหารจัดการเรื่องระบบโลจิสติกส์ไปในใหม่หมดครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าตึกนี้ขึ้นแสดงว่าค่าของหน้าโรงพยาบาลจะมาอยู่ฝั่งนี้นะเราสามารถวาง master plan วางระบบโลจิสติกส์รวมทั้งบริการบริหารจัดการใหม่ได้หมดเลยครับ
ครับขอบคุณท่านผอนะครับได้มา